สวัสดีค่ะ ช่อง DEKPLAY ตามกระแส อย่าลืมกดติดตามที่นี่นะคะ
วันนี้เรามาที่ร้านเรือตุ๋นหม้อไฟนะคะ พิกัดจะอยู่ แถวราชภัฏนะคะ เป็นขาออกนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของร้านกันเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศของร้านนะคะ นี่นะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะคะ ก็จะมีเป็นแบบเซตเนื้อนะคะ แล้วก็เป็นเซตหมูนะคะ อันนี้ถ้าจะเพิ่มนะคะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นชุดแบบเป็นชุดจุ่มหรือชุดย่างนะคะ ซึ่งเขาก็จะแบ่งเป็นราคาหมูกับ เนื้อกับหมูนะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นชุดหม้อไฟนะคะ นี่เป็นเมนูของเขาทั้งหมดแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นไซส์ L หมูที่เราสั่งมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น พวกเนื้อนะคะ นี่ก็ที่เราสั่งนี่ก็เป็นหมู นี่ก็จะเป็นหม้อ นี่เป็นหม้อไฟนะคะ น้ำจิ้มเขาจะมีอยู่3แบบนะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ ถ้าเราสั่งชุดหม้อไฟนะคะ เขาก็จะแถมมาเป็นแบบชุดนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นหมูหรือเนื้อนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยคือเราต้องสั่งเพิ่มมาอีกนะคะ นี่นะคะ โห เดือดปุดๆลืมจิ้มน้ำจิ้มนะคะ อันนี้ก็น้ำซุปรสชาติดีมากนะคะ เป็นหมูเรามาลองหมูกันเลยดีกว่า เอาแค่สะดุ้งพอนะคะ สำหรับใครที่อยากทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกหมูหม้อไฟ เนื้อหม้อไฟนะคะ แนะนำมาร้านนี้ได้นะคะ น้ำจิ้มเขามี 3 แบบ แล้วก็รสชาติเด็ดๆทั้งนั้นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ